สบายดี เอฟ ซี ไอ้น้องหมู่คู่สู่คนมาวันนี้สิพากินลาบปลาดุกไสรสะมุนไพร นี่ เอฟ ซี ดู ลาบปล่าดุกไสรสะมุนไพรแซ่บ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 ใส่หอมแดงใส่ตะขิง แล้วก็ใบมะกรูดนี่ เอฟ ซี ย่างปลาดุกแห้งๆแล้วก็ผักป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 ักนี่มาเอื้อยน้องเบิดสุขุสุคนหมู่คู่และเอื้อยอยู่ต่างประเทศเด้อไปเยี่ยมแล้วก็เยอรมันญี่ปุ่นและสวีเดนมาเด้อกินน้ำหนองใส่ละแซ่บนะเอาลายใหญ่ห่างพี่น้องเปิดคุมใหม่ผมบอกปันแห่งลายมาเอามาลงมาเลย เอฟ ซี มา นี่ข้าวเหนียวเป็นกระติบเลยนี่ ข้าวเหนียวหนึ่งเองพี่น้องอยู่ในห้องหนึ่งเองคือเก่า มามามา มีหมูนำเนี่ยหมู หมูนะพี่น้องอันนี้ลาบปลาดุกไสรสะมุนไพรลงมือเลยลงมือเลย ข้าวเหนียวเลยมาให้น้องหมูกูทุกคนแซ่บเก้าพี่น้อง เอาเครื่องปอก เครื่อง กินกับลาบ ลาบปลาดุกไสรสะมุนไพร หอมแดง ขิง ใบมะกรูด ต้านโควิดได้เลย เอฟ ซี มะเขือ เฮ็ดเองคือเก่าอยู่ในห้อง ลาบปลาดุกอย่างแห้งๆลาบสุกเด้อ ไม่ลาบดิบ ก็ ก็ต่อครับ หอมแดงหอมแดงเนาะ หอมแดง ผักกาดขาวห่อ ครับแซ่บอ่ะ ใบมะกอก แตงต้องแตง สดๆเลย อยู่ห้องเก่า บรรยากาศสดๆ ให้น้อง เอฟ ซี หมู่ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เนาะคิดถึงคือเก่า หอมเงา ว่าร้อนหนึ่งเป็นกระติกเลย ครับ ผักยุกเก่ง ใบมะกอก คือผักยุก เฮ็ดเองเนาะ หลังไปอย่างอย่างเดียว อือหือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใบมะกอกบานห้าเป็นเนาะ ใบมะกอกก็เป็นสมุนไพร หากินยาก สปอก มะเขือ พบกันใหม่อ้ายน้องหมู่คู่ เอฟ ซี ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยเด้อ แล้วมีของดีๆสิมาบอกเนาะมีความรู้ รอบหน้าได้สิบอกความรู้บ๊ายบายพบกันใหม่สบายดี